สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ นี่เป็นทางเดินในซอยนะคะ มืดไหม ซอยนี้ก็จะมีรถขยะมาเก็บประมาณทุ่มครึ่งของทุกวันนะคะ โดยให้ชาวบ้านเนี่ย เอาขยะมาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะไม่มี ไม่มีถังขยะให้แล้วเนี่ย วางแบบนี้เลยค่ะเนี่ย กอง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 สุมๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ย แต่บางบ้านก็ยังมีถังอยู่นะคะ ถังใบเล็กๆ <sighs> อ่า อย่างบ้านเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มีถังอยู่ใบย่อมๆไม่ใหญ่มาก แต่ว่าไม่มีฝาปิดนะคะ นี่ นี่ก็เป็นถุงนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพคงจะเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการจัดการกับขยะของที่นี่เป็นยังไงนะคะ คือแบบน่าเกลียดมากเลยอะค่ะ ถุงขยะมากองเป็นภูเขาเลยนะคะ อย่างหน้าห้างแถวๆบ้านเราเนี่ย กองเยอะมาก แล้วก็แบบบางถุงมันก็มีรูรั่วอย่างเงี้ย นึกออกปะ น้ำไหลเจิ่งนอง คือสกปรกมากค่ะ คือคิดได้แค่นี้การจัดการขยะในกรุงเทพ เนี่ยเมืองหลวงแล้วนะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่จะแบบสกปรกโสโครกขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้บ้านตรงข้ามบ้านเราก็จะเป็นถุงแบบเนี้ยค่ะ ถุงดำ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของบ้านเราเองนะคะ เห็นไหมคะ เป็นถุงดำวางอยู่บนถังขยะใบเล็กๆนะคะ โอเคค่ะ ขอมาบ่นนิดนึงอะนะคะ เรื่องการจัดการขยะในกรุงเทพ ถ้ายังไงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ